เกษียณเกษมสันต์ ห้วยเสียดผูกพัน พินิจมั่นมิคลาย นายพินิจ ริมไธสง ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านห้วยเสียด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2504 การศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทาราม จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา จากวิทยาลัยครูภูเก็ต สมรสกับนางจันยา ริมไทยสงฆ์ รับราชการครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบางปรุ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง มีบุตรชาย2 คน 1. นายณัฐพัฒน์ ริมไทยสงฆ์ อายุ 25 ปี รับราชการตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ 2. นายกฤตยศ ริมไทยสงฆ์ อายุ 20 ปี กำลังศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกภาษาไทย ชั้นปีที่ 2 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการครู ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านบางขุนแพ่ง อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2534 และได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ในปีพุทธศักราช 2536 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 30 ปี 1 เดือน เกษียณอายุราชการวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2564
อยากจะมีคำพูดสักคำที่แทนความจริงจากใจที่มี อยากจะสื่อความหมายดีๆที่พอจะทำให้เธอได้เข้าใจ คำบางคำที่ดีสักคำหนึ่ง คำบางคำที่จะซึ้งกินใจ ที่จะพอจะใช้แทนใจจากฉัน แต่จะมีคำพูดคำใด ที่แทนความจริงจากใจให้กัน ต่อให้คำเป็นร้อยเป็นพันก็คงบรรยายไม่พอได้เหมือนใจ ความเป็นจริงที่เห็นที่เป็นอยู่ คงจะดีกว่าคำพูดใดๆและไม่มีสิ่งไหนมากมายกว่านั้น แทนสัญญา แทนสายใย ในหัวใจ ที่นิรันดร์ ก็คือความจริงใจ ที่คงมั่นที่ตัวฉันนั้นมีให้เธอมีหัวใจ และสายตา แทนสัญญา ว่ารักเธอ และจะมีเพียงพอมาให้เธอผู้เดียว